เสร็จเรียบร้อยนะครับ งาน setup กีตาร์ตัวนี้ทำการแก้ไขงาน fret ให้ด้วยนะครับทำ banana fret ทำองศาให้ใหม่ ตอนนี้เล่นได้ดีแล้วครับ action ทุกอย่าง set ให้ balance pickup จัดการให้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาดู action นะครับ ว่าได้เท่าไหร่กันบ้าง เล่นสบายหรือเปล่านะครับ 0.055 นะครับที่ 1E คุมง่ายเล่นง่ายนะครับ action นี้ 6E 0.075 นะครับ กับสายเบอร์ 10 นะครับ พอแล้วนะครับ action นี้ถือว่าเล่นสบายคุมง่ายสำหรับกีตาร์ที่ save เรื่องงบประมาณ budget แบบนี้นะครับ กีตาร์ save งบประมาณเนี่ยหมายถึงว่าราคาไม่ได้สูงมากปัญหาของเขาคืองานคอกับ fret นะครับ แต่มาเจอทาง shop เนี่ยบางทีทาง shop แก้ไขให้เลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากปล่อยงานพวกนี้ไว้ ปล่อยไว้เนี่ยกีตาร์มันจะเล่นไม่สบายนะครับทำ action ก็ทำได้ไม่ดีนะครับ setup ได้ไม่ค่าที่ไม่ดี ตอนนี้ทาง shop จัดการปัญหาดังกล่าวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ